ห่วยพ่อ
อันใดล่ะ
เสียงเขาเจ้าไถไร่ไถอยู่ของผู้ใดเดี๋ยวนี้ วื่นวื่นยืน
จังว่าแม่นของเฒ่าทุกบ่วันนี้ล่ะ
ของไผเกาะ
ของเฒ่าทุก
เฒ่าทุก
เฒ่าทุก ทุก
เฒ่าสุก
ทุก
พ่อใหญ่สุก
นั่นละ
บ่แม่นทุก
บ่
<laughs> โอ้ย มันเว้าเรื่องพ่อใหญ่ทุกนี่เนาะ
เออ ว่ามา
เจ้าถือเลขคักเด้
แม่นบ่ไปเอาอยู่ไสหึ
เอ้ ย นี่แล้ว
เราไปเอาอยู่ไส
คนมาขอนี่กกไม้ใหญ่นี่แหม
กกต้นไหนกูพอคือบ่เห็นจักเทื่อวะต้นนี้หวะ
นี่ เออ
เขามาเอาอยู่เรื่อยบ่ไหน
ได้ห้าแสนหนึ่งงวดบางหัน
ว่างั้นน่ะ
เขาสิมาเอาอีกเด้
บ้านไหนล่ะเขาสิมา
แต่ว่าไผขอก่อนได้ก่อนได้พอ
แม่นบ่
อือ
คันซั่นเฮามาไปเถอะเว้ยบักทิด
คือต้องไปลำเพิ่น เจ้าที่เจ้า ผีอยู่นี่นี่ ผีแม่ย่าง
บ่
บนบนผีตะเคียนเด้
นี่อยู่บ่พี่ไม่ บ่
แม่ย่าง
แม่ย่าง
บนแม่ตะเคียน
เออ
แม่ย่างนี่แม่นกว่าแม่ตะเคียนอีกเด้
แม่นบ่ของก็ได้ยินนี่ล่ะว่าแม่ย่าง
แต่งหน้า
ฮะ
ทาตาดีๆหล่อๆ
เออ
แล้วไปฟ้อนให้เพิ่นเฮาสิถืกโลดเด้พอ
ไผล่ะเป็นผู้ที่แกงผู้ฟ้อน
โอ้
มันก็สิได้บัดนี้
ย บ่ยากดอก
เออให้โตแจงเด้อ
อุ้ย
ค่อยสิคือแน่
พระเอกหมอลำนางเอกหมอลำมีแต่ลูกนั่นล่ะพ่อ
เอออืมให้โตเป็นแจงซะ
สิยาก
อืม
สิเอาหล่อส่ำใด
อืมก็จังว่าหันตัวเรา
เราต้องแต่งให้ถูกเด้
ฮะ
นางไม้นางย่างอยู่หั่น
เออ
เพิ่นมักจั่งซี้เพิ่นมักม่วน
แม่นบ่
อื้อ
มักม่วน
เกิดเฮาได้จักล้านเฮ็ดจั่งใด
มันมันก็คักละเว้ยคันได้ฮอดล้าน
เนาะ ไปแม่นคาราโอเกะเลยบ่พอเฮา
โอ้ยมึงอย่าปากกูเห็นหม่องอยู่
ดี
กูสิพามึงไปแก้
ขาว
อวบพร้อมโอ้ยเบิ่งบ่จืดเลย
อื้อ
เออ
ถูกแน่แม่เนาะ
อืมมันถือมันบ่แน่ลางเทื่อมันก็สิถืออีหลีหั่นล่ะ
เฮา ทำท่าแม่มึงไป ใส่เบ็ดเนาะพอเนาะ
อ๋อ
ลอยเลย
ลอยโลดแม่นบ่
สุดยัดใส่ของ
เออไปแจ้งหุ้น
ไปแต่งอยู่พุ่น
เออ
ถิ่มแมงของไปเถียงนาเลย
อืม ต้นนั่นน่ะเนาะต้นใหญ่ๆนั่นน่ะเนาะ
แม่น
ไป กูสิพาไปบักที
<laughs>
เออ
ให้หมันได้แม่เนาะ
มันต้องหมาน
เออ
หมานคักๆล่ะบัดนี้เฮา
รับแต่งหน้าเด้อรับแต่งหน้าเด้อ แต่งหน้าเด้อรับแต่งหน้า พ่อใหญ่
เฮ้
เอา
แต่งหน้าบ่
วันนี้แม่
ยังกว่า
อิหยังเกาะ
รับแต่งหน้า
โอ้เป็นช่างแต่งหน้า
แม่นบ่
พอดีเลยพอ
ฮะ
พอดีเลย
แม่นบ่
แต่งแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ไปฟ้อน
เออไปไปเอิ้นมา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 
มามามาเอาขึ้นมา โอ้ รับจ้างแต่งหน้า
รับจ้างแต่งหน้า
ขึ้นมาพี่ได้ไหมล่ะห้อย มาแต่บ้านไหนล่ะ
ละไก่อยู่
นี่ ใส่เบิ้งมีอย่างแน่แต่ง โอ้ครบหมดตัวนี้ คือพอไปรับแต่งน้ำหมอลำ ไปอยู่บ่
ไปอยู่ละ
โอ้ตอนนี้ช่วงนี้บ่มีหมอลำ
บ่มี
หาแต่งน้ำบ้าน
หาแต่งหน้าบ้าน
ไปอยากลอยไปอยากสวยก็แต่งได้
แต่งได้
โอ้ ใส่เบิ้ง เนี่ยหนาแบบนี้ที่ออกแบบยังไง แต่งให้คือ
นี่ต้องสีแดงตัว
พิมพ์ สีแดง
ใส่สีแดงน่ะ
เอาเอาผ้าออกพอ
หืม
นี่ละพอดีเลยพอดีเลย ไม่ใส่ครีมรองพื้นเด้
อืม
แต่งแต่ง
เอาสีไหน
ไม่สีใดก็ออกแบบให้ตัว มามาตัว เปิดจังไหนล่ะ โอ้สร้างไหมโคตรใช่ปะ นี่บ่ในหัน ใส่ใส่แล้วคือบ่
จะเบิ่งเอาหวีมาหวีผมมึงดู อืม
บู มาโก้แถวบาดนี่
อืม
โอ้นั่นบ่เอา ข่อยสีแต่งซอยเด้อข่อยก็นักแต่งหน้าคือกันเด้ เด้อพอเด้อ
เออเอาเอาแจง
บู แน่นอนเด้อว่า นี่ยังเป็นพ่อเฒ่าคน
อืม
<laughs> โอ้รอดิวะ แต่ถูกแม่ให้โชคให้หมันนะแม่เนาะพอเนาะ
มันสิบ่โทกอยู่บ่คันเฮ็ดคักปานนี้
คันบ่แต่งหน้าเพิ่นบ่ให้ตัว
แม่นบ่
เออ
อืม
คันแต่งหน้าแล้วเพิ่นให้โลด
อืม
เออแน่นอนแน่นอนพอ เออสีแดงใส่แก้ม
อืม เอาแต้มลงไปชู อืม บานคิ้วนกเข้าคุณ อืม
เออนั่นละโอ้ แน่นอนแต่ว่า นี่นะพอ ปุ้ย มันฟิล์มรัตภูมิ
ถ่ายรูปไว้กูในเด้อทานนี่
อืม
จักใบเนี่ย
ถ้าอ้างอีแม่เนาะ
อืม อืม
แจ๋ว
ข้าวที่ก็ติดอยู่
เยี่ยม
รีบรีบ นี่ ยังแดง นี่ยังแดง นี่ ยังเป็นพ่อเฒ่าคน มือเขาสิไปคาราโอเกะเขาแต่งสิเนาะพอเนาะ
อืมยังเอาลอยๆอย่างที่ละ
อืม เออสีได้ไหม นี่ มัดเท่านั้นบาทนี้
แม่นคักแล้วบ่นี่
มัด มัดคู่มัน บู
คักแม่นบ่
เดี๋ยว นี่ เฝ้าปิดไปเสียเดี๋ยวนี้ อันได้เสียเงินเราก็ให้เฮ็ดดีๆได้ไหม
อืม <coughs>
นี่ ปิด เดี๋ยวสิโอนให้เด้อ
ฮะ
สิโอนให้
โอนให้วะ
เลขบัญชีมา
เลขบัญชี
พอ
หืม
ศูนย์ศูนย์เด้อ
ศูนย์ศูนย์เลขบัญชีนี่นะศูนย์ศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
เออ
ไปก่อนละ
<laughs> รับแต่งผู้สาวนำบ่นี่
แพง
เออ เดี๋ยวสิให้ อันเมียกูมามึงมาแต่งให้แหน่เด้อ อยากอูบหมาใส่บังเด้เนาะ
ไปบ่
แม่น
ไป
ได้แล้วพอ
คักเลยมันบ่บัดนี้ได้หมดครบอย่างแม่นบ่
เว้ย เอ้ย
ไปเอามาไปซั่น
อยากมีกล้องถ่ายรูปไว้เด้เนาะ
เออเอาเจ้ากล้องมาถ่ายไว้ให้กูในถู
เออ
ท่านี่คือสิเข้าท่า กูสิเมื่ออ้างยายกูดอก
ว้าย แม่นบ่พอ
เออ
นี่ล่ะเขาเจ้ามาเอาอยู่นี่นะพ่อใหญ่ฉุก
บ่
เว
ต้นนี้บ่ต้น
้ย เจ็ดแสนนี่เห็นบ่ห้อยเพิ่นเอามามัดไว้
โอ้ แม่นบ่ผ้ามัดไว้หั่นน่ะ
อือ
โอ้เบิ่งดูเบิ่งคักๆดูบ่มันมีอยู่บ่
คุณ ว้าย
บ่มันมีอีหลีวะบักกี้
อันนี้อยู่ดงนี่มันบ่ธรรมดาเด้อเอา
โอ้
สาธุเด้อ
เบิ่งดู
สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้
เจ้าทาน
เออแม่ย่าง
อืมอันนี้แม่ย่างลี่นี่เนาะ
เออ อัน
อืม
ลูกหลานสิมาขอเพิ่งพาอาศัยสิมาฟ้อนมาล่ำให้เบิ่ง
ใส่
ให้โชคให้หมานเด้อ อืมผู้รักสมรักษาอยู่นี่ก็ได้ ให้ลูกให้หลานนี่มีโชคมีชัย
สิสิมีอยู่ดอกบัดนี้เหลียวเบิ่ง
ให้ห่างให้มี
เออ
มาบอกมาเข้าฝันสิบอกตัวใดก็ได้
เออ
เอาพ่อ
ฮะ
ฟ้อนเด้อ
ฮะ
ผู้ใดแต่งหน้าผู้นั้นได้ฟ้อน
เออแม่นบ่
แม่น
เอา อืม
เอาสาธุสาธ
สาธุสุาธุ
เอาเด้อพ่อเอา
เอา
ติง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  ติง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  ติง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  ติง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  ติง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  ติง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 ติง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 
หืม
เฮ็ดหยัง
ว่าสิฟ้อนเอาเลขว่าท่าน
เอา เพิ่นกำลัง้
โอ ย
ลำถวายแม่ย่าง
แม่ย่างตายยานี่มัดเป๋เฮ็ดให้พ่อดูทิศพี่แดนเนาะ ก็แต่งหน้าจังได๋นะพ่อ
นั่นละบักคิดให้ละมันแต่งให้
โอ้ยเจ้าถึงแล้วเฮ้ยปั่นแล้ว
แม่นบ่ไปบายมันแม่ชนะ
อันนี้มัดเป๋
บายมันแม่มึงตัวกูวะ มึงคือโพดแล้ววะ หากินหัวมึงเอ้ยกูสิฆ่าบักห่านี่กว่านะมือนี่